อันนี้เจ้าของนานะครับ
โอ้
อ่าผู้ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้ กิ่งทองใบหยก
ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ครับ โอครับ
ชื่อโอนะครับโอ้เป็นเจ้าของนาที่นี่
พี่โออ่า
ครับ
อ่าคุณโอนี่นี่เขาเรียกว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ชุมชนลำนกแขวก
ลำนกแขวก
ลำนกแขวก
น้อง
อ่า
น้องจอก
น้องจอกอ๋อ
หนองจอกอ๋อหนองจอกมีนบุรีหนองจอก
ใช่
อ่าอ่า
ที่เขาเรียกว่าชายชายแดนไทยกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
<laughs> เฮ้ยในกรุงเทพจะมีชาวนาด้วย
นี่
โอ้
นี่
เหลือเชื่อเลยครับกทมบ้านเรานี่มีกรุงโอ้มีนาด้วยแล้วปลูกข้าวอะไรครับเนี่ย
จัดมินเบอร์ห้าครับ
จัสมินเบอร์ห้าโอ้ภาษาไทยเรียกว่าหอมมะลิข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับ
อืม ข้าวหอมมะลิ
อ่าโอ้โหรวงอย่างงามเลยแสดงว่าต้องมีปุ๋ยดี
อืม
ได้
ใส่ใส่อะไรไปบ้างครับ
อืม
ใบหยก
ใบหยก
ใบหยกโอ้
นะฮะ
ใบหยก
โห
โอ้ปุ๋ยแร่ภูเขาไฟใบหยก
ใช่
อืม
ใส่ไปไร่ละกี่กระสอบ
ไร่ละกระสอบครับ
ไล่ละกระสอบ
ไร่ละกระสอบ
อ
โอ้
รอบเดียว
ืม
กระสอบกระสอบหนึ่งแพงไหม
สามร้อยสามร้อยอะไรนะพี่แมน
ฮะ
สามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบบาท
อ่าเป็นสมาชิกสามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบบาท อืม
ใช่
อ่าแล้วมันได้ผลขนาดนี้ใส่รอบเดียว
รอบเดียวครับรอบเดียว
อืม
เฮ้ยไม่โกหกนะ
ไม่โกหก
เออใส่ตอนไหน
เนี่ย ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ตอนข้าวอายุยี่สิบวันครับพี่น้องครับ
อืม
เออ
ยี่สิบวัน
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นมา
ก็มีฉีด
มันโตขึ้นมาแล้วก็
ฉีดฮอร์โมน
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 ประมาณสี่สิบวัน
สี่สิบวัน
อืม
ฮอร์โมนนี่คือ
กิ่งทอง
กิ่งทองโอ้เห็นไหม
กิ่งทอง แสดงว่าใช้คู่เลย
กิ่งทองใบหยก
กิ่งทองใบหยกอ่า
<laughs> ใช้คู่กันเลย
อืม
ไม่ได้เอายี่ห้ออื่นมาฮอร์โมนอื่นมาพ่นไม่มี
ไม่ไม่ได้เอาไม่เอา ไม่เอา
อ
โอื
ม
้แล้วเคยเคยทำได้ขนาดนี้ไหมนะ
ก็ไม่เคยนะเนี่ยผมทำนามายี่สิบยี่สิบสองปีแล้ว
ไม่เคย ยังไม่เคยเห็นขนาดนี้
อืม
ครับ
โอ้
ยี่สิบสองปีอ่ะ
โอ้แสดงว่ารอบนี้ดีที่สุด
อันนี้งามสุดแล้วเนี่ย ดีที่สุดจริง
ตอนแรกเขามาแนะนำเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เชื่อ
ไม่คุยเลยดีกว่า
ไม่คุยเลย
ใช่
ปรากฏว่าประทับใจมาก
อ
ใช่
โอ้โห
ืม
ได้ข่าวว่าโรงสีหรืออะไรนะเถ้าแก่มาดู
ใช่เถ้าแก่มาดู
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปเป็น
เอาไปเป็นข้าวปลูก
เอาเป็นข้าวปลูกเลย
อ๋
ให้เกี่ยวจัดหน่อย
โอ้โห
อซื้อไปเป็นข้าวปลูกเลย
ซื้อก็เป็นข้าวปลูกเลย
โอ้โห
เห็นไหม
แจ๋วไหม
เขา
แจ๋วมากใช่ครับผม
เอาหมดเลยทั้งแปลงเลย เพราะมันงามมากพี่น้องครับ
ครับ
เราไปดูใกล้ๆเม็ดสวยเม็ดเต่งโอ้โหอย่างงาม
อืม
รวงนึงนี่โอ้โหนับเป็นสองสามร้อย
สามร้อยเมตรนะ
เม็ด
โหเยอะเยอะมาก
ได้ไหมพี่โอ
โลมันเยอะมากยาว
ได้
สองร้อยขึ้นนะ
จากนี่มาถึงนี่เลย
อืม
เพราะนั้นผมนับได้สองร้อยหกสิบห้า
ศอกเลย
โอ
โอ้
้
หนึ่งรวงสองร้อยหกสิบห้าเจ้าของนานับ
สองร้อยหกสิบห้า
มากสุดอะเกือบสามอะเกือบสามร้อย
เกือบสามร้อยเมตร
เกือบสามร้อย
ใช่มากสุดเอาเอาแค่เม็ดที่ว่าไม่มีรีบเลยนะ
อ่า
เออ สามร้อย
อืม
ว้าพระเจ้าจอด
เยอะมากเยอะมาก
<laughs> นี่ข้าวหอมมะลิเบอร์ห้า
ห้าเม็ดหรือสองร้อยหกเม็ดอะไรเนี่ย
น่ะ
เออ
อื
โอ้โ
ม
ในในในความรู้สึกพี่โอตอนเนี้ย
ห มั่นใจ
ประทับใจ
ประทับใจ
ประทับใจเลย
อืม
แจ๋วไหม
แจ๋วครับ
มั่นใจว่ากิ่งทองใบหยกดีจริง
จริง
โอ้ นั่นแหละครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับ ลองเปิดใจดู
อืม
นะครับอย่างกับพี่โอนี่ก็ไม่เชื่อ
ใช่
แต่ตอนนี้เชื่อแล้ว
เจอแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อย
เกินร้อยครับพี่น้องครับ
คือพวกนี้ไปแหวกฟางเลยข้าวบาน
โอ้โหข้าวบานเลย
อ่ายังได้ขนาดนั้นอ่ะ
เคย คิดคิดเคยคิดไหมว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้
ไม่เคยอ่ะเนี่ยทำนามาในชีวิตในครั้งแรกเนี่ยได้เยอะเนี่ยนะเนี่ย
ไม่
เที่ยวแรกเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่ทำนาในชีวิตเนี่ยนะ
ใช่
เพิ่งได้ครั้งแรกเนี่ย
เนี่ยแต่ครั้งแรกเลยกระทงเนี่ยเยอะ
โอ้โหได้เยอะมากมันเกินสิบตันเนี่ยนะ
เกินเกินนะเนี่ย
เกินหกไร่เนี่ยหกไร่ได้เกินสิบตัน
สี่สี่สี่อุ้มไปแล้วอ่ะนี่นี่อุ้มห้าเนี่ย
<laughs> โอ้ยพอแล้วมั้งกำไรแล้ว
พอแล้ว
<laughs> โอ้ยอันนี้ก็เหมือนกันโอ้โหอย่างแรงเลยเนี่ยครับ นี่แปลงที่สองแปลงที่สอง โอ้โหนี่ครับเกี่ยวแล้วกำลังเกี่ยว นะครับนี่มาช่วยกันครับมันเยอะครับกลัวฝนไล่ไม่ทันฝน อ่าเห็นไหมครับ ดูมันไหลอย่างเร็วเลยครับ ข้าวครับ น้ำหนักดีมากเลยครับ อันนี้แปลงที่สองนะ ไอ้แปลงแรกยังไม่หมดเลยไอ้ทิศมันเกี่ยวยังไม่หมดเลยดูสิโอ้ยครับ อ่าครับดูครับ ยังเกี่ยวไม่หมดแล้ว นะเกี่ยวไม่หมดแต่ได้ไปแล้วสี่อุ้ม อุ้มละสองจุดแปดตันตีซิว่าสองจุดห้าก็พอครับ พระเจ้าจอดเจ้าช่วยช่วยทอดนากิ่งทองใบหยกนะเนี่ย
กระทงเล็กอะ ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดเกียนเก้าสิบห้าถัง
โอ้โห
โอ้โห
เอ็ดเกียนเก้าสิบห้าถังอีกเก้าโล
หกหกไร่อะนะ
ครับ
ว้า
อ๋อ
ช่างแยกเลยช่างแยกช่างแยกต่างหากเลย
ฟ้า ช่างแยกต่างหาก
แต่มันรวมทั้งหมดมันได้ข้าวสิบห้าเกียนฝ่าเองเพราะกระทงนู้นมันไม่ได้ข้าว
เออ
อ๋อ
เอากระทงเดียวก่อนกระทงเดียว
อ่า ใช่อันนี้กระทงเดียวเลยกระทงเนี้ยช่างอ่ะ
เอาบินไหมดูหน่อยหกไร่น่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปบินหกไร่
เพราะข้าวมันไม่เสียกระทงเนี้ย
เออเออเออ
อ๋อ ผมเป็นประวัติศาสตร์เลยนะพี่ตกไร่ละ ร้อยแปดสิบถัง
เออร้อยแปดร้อยเก้าสิบ
ใช่ หกไร่ใช่ไหม
ได้สิบเอ็ดเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดเกียน
สิบเอ็ดเกียนเก้าสิบห้าถังไก่ไก่เก้าโล
เอ้ามันก็เท่ากับ เอ้า มันก็เท่ากับสิบสองถังเลยเด้
สิบสองเกียนน่ะ
สิบสองเกียนนะเด้
อ่าตีละสิบสองเกียนอ่ะ
สิบสองเกียนน่ะ
เก้าสิบห้าถังก็โอ้โหมันจะร้อยแล้วน่ะ
ใช่
โอ้ตกไร่ละเกือบสองเกียน
ไล่ตั้งเกือบสองเกียนเลยนะ
โอ้ประทับใจไหมพี่แบบเนี้ย
ประทับใจประทับใจ
<laughs>
ขอเผยแพร่เสียงนี้ด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเค
โอ้ดีดี
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่โอเอาปุ๋ยวันไหนแจ้งพ่อใหญ่ก็ได้หรือแจ้งผมก็ได้เดี๋ยวผมประสานงานให้
ได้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 เดี๋ยวแจ้งไป
ได้ได้พี่จัด
ครับครับ
เอาต่อเลยโหอย่างนี้เห็นเห็นเห็นช่องทางแล้วเอาให้
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจลุงเขียวด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ